ครับ พุ้นนะ พาสิมาเก็บดอกกระเจียว เพิ่นได้ผักอีหลอกเนาะครับ อีหลอกอีง่อมครับ สดๆ ตีนภูเฮาครับ เก็บจากธรรมชาติ สดๆ เลยครับ โอ้ นางบ่งปะนะ เฮ้ย นี่ต้นหนึ่ง ต้นบ่ใหญ่ครับ ต้นบ่ใหญ่ปานใดครับ มื้อนี้ก็มาหว่านข้าวเนาะครับ ซอยอ้ายเนาะครับ เลยขึ้นมาหาเบิ่งดอกกระเจียวนะครับ ดอกกระเจียวก็เฒ่ามาแล้วครับ แต่มื้อเฮิงแล้วบ่ บ่แม่นยามมันเนาะครับ นี่พุ้นนะ หน้าภูเขาเจ้า นี่ครับ หน่อมันหน่อดอกกระเจียวครับ ต้นมันครับ นี่ต้นดอกกระเจียวนะครับ นี่ก็ต้นดอกกระเจียวครับ นี่ก็เฒ่ามาแล้วครับ นี่ดอกกระเจียว อุ้ย หน่ออ่อนพอสิได้ต้มเนาะครับ อันนี้มันแก่พอครับ กินบ่ได้หรอก เบิ่งไป นี่ครับ ดอกกระเจียวครับ นี่ มันแก่แล้วครับ กินบ่ได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นใบเป็นนี่มันแล้วครับเนี่ย เห็นบ่ครับนะ ผู้ลางคนเพิ่นก็กินอยู่เด้อครับ นี่ต้นมันนี่ ไปลวกเนาะ ครับ มันเป็นป่าเพ็กเนาะครับ อยู่นี่นะครับ นี่มันแก่แล้วครับ เพีย เห็นบ่ครับพี่น้อง เพีย มีแต่ต้นดอกกระเจียวหลายครับอยู่นี่ มันเกิดเองตามธรรมชาติเนาะครับ นี่ครับ นี่ก็สิเป็นต้นอีหลอกเนาะครับ ยามเห็ดมันก็มีเห็ดครับอยู่นี่ เพีย อีกต้นหนึ่งครับ ดอกหนึ่ง โอ้ มันแก่แล้ว บ่ได้ดอกครับ ดูบ่นะ เอ้ย มันแก่แล้วครับ ตรงนี้บ่ได้ กินบ่ได้ดอก มันแก่ป่านนี้ นี่ก็เป็นป่าเห็ดนะครับนี่ ตีนภูครับ ว่าสิมาเอาดอกกระเจียว ยามนี้มันก็เก็บเห็ดเผาะนะครับ นี่นะครับพุ่นนะ มันแก่แล้วเนาะ แก่แล้ว กินบ่ได้ ครับ ดอกหนึ่ง มา มันหล้าแล้วเนาะครับ นี่หัวมันครับ เห็นบ่ครับนี่ ดอกกระเจียว ยังอุดมสมบูรณ์นะครับ บ้าน ทางบ้านผมก็ได้ น่าอายเนาะครับ จ้ะ ดอกนี้ยังบักใหญ่หนึ่ง ดูนะ แก่แล้วครับ อันนี้ป่าเพ็กเนาะครับนี่ ป่าเห็ดป่านี่นะครับ ยามเห็ดก็เห็ดออกครับ จะเป็นดอกกระเจียวแดงนะครับ ทางบ้านผม หน้าเขากำลังมันก็จะเข้าบ้านแล้วเนาะ นี่เป็นโพนครับ ยามมันก็เห็ดปวก เห็ดไข่ออกครับ ยามนั้น เดี๋ยวครับ ดอกหนึ่ง เฒ่าหมดแล้ว มันก็บ่ได้หรอก มันเฒ่าแล้วเนาะครับ มันวันยามมัน มันนี่ ดอกกระเจียวมันก็สิออกตอนฝนตกใหม่ๆ เนาะครับนะ ลองดูครับนะ เฒ่าแล้ว ผู้ใดเคยเห็นต้นอันนี้นะครับนี่ ที่เขาเจ้าเอาไปบอนนะครับ บ้านผมเอิ้นใบบัวบกเนาะ สมัยผมเป็นเด็กน้อยแม่เอาใบนี่แหละไปย่องสู่กินนี่ เขาไปบอนขายก็แพงครับ แบบนี้ บ้านผมเอิ้นใบบัวบกเนาะ เอิ้นบ่คือกันเนาะครับ แต่ละที่ แล้วแต่แนวสิเอิ้น แต่ละท้องที่สิเอิ้นเนาะครับ อันนี้ผมเห็นเขาเจ้าเอาไปบอนขายก็บักแพงเลยครับ หัวมันนะ เขาเจ้าเอาไปใส่กระถางบอนเนาะ ยังมีอยู่ครับนี่ นี่ครับ คือต้นดอกกระเจียวนะครับนี่ อันนี้ก็จะบ่มีดอกต้นนี้ เขาเอาไปกินแล้ว เนี่ยครับ เดี๋ยวหลายครับ กระเจียว มาหล้าครับ มาหว่านข้าวซอยอ้ายปีนี้ ห้อยคนขุดไปแล้วเนาะ อันนี้บ่ขุดมันก็แก่ครับ นี่ครับ ต้นดอกกระเจียวครับ อันนี้ก็เป็นอีหลอกอีง่อมนะครับนี่ นี่ครับ ผักอีหลอกครับนี่ ผักอีหลอกอีง่อม อันนี้ก็แกงกินได้ครับนี่ ครับ ดอกหนึ่งแก่หมดแล้ว บ่ได้กินหรอกครับ แก่แล้ว ว่านอันนี้ ผู้ใดเคยเห็นนะครับนี่ ว่านตูมหมูนะครับนี่ อันนี้เป็นเด็กน้อยนี่หมก เขาเจ้าหมกเนาะครับ หมกใส่กบ หมกใส่นี่ผมเป็นเด็กน้อยเคยกินนะครับ ว่านตูมหมูเนาะครับ ทางบ้านผมเอิ้น ดอกมันก็กินได้นะครับ ใบก็กินได้ ว่านตูมหมูครับ พ้ออีกแล้ว อีหลอก อีหลอกครับนี่ อีหลอกอีง่อม ครับ ได้หลายก็เอาไปต้ม ต้มซะก่อนเนาะ ค่อยแกงครับ ผักอีหลอกอีง่อม ครับ อันนี้ก็อีหลอกเนาะครับนี่ เบิ่งลักษณะต้นมันครับ อีหลอกอีง่อมครับ ได้สี่ห้าหกต้นแล้ว นี่ครับ อีกต้นหนึ่ง บ่ได้แกงอยู่บ่พี่น้อง เนาะพุ่นน่ะ เออ อันนี้อยู่ภูคักเด้อครับนี่ ตีนภู หน้าภูเพิ่นเนาะครับ จ้ะ เดี๋ยววางมาก่อน เห็นบ่ครับนี่ อู้ แมงบ่งขึ้นหลายแต่ นี่ครับ นี่ ต้นหนึ่ง อันนี้ดอกเพิ่นนะครับนี่ ดอกอีง่อมอีหลอกเนาะครับ เป็นเหง้าเนาะครับ เป็นหัวเป็นเหง้า ครับ พุ้นนะครับ มาพ้อโคกป่าผักอีหลอกครับ เต็มอยู่ครับ แต่ว่าอย่างต้นบ่ใหญ่ครับ เสียงนกก็หลายพุ้นนะ นกอีหยังบุ อยู่ทางในมันครับ ผักอีหลอกครับ แมงบ่งก็หลายเห็นบ่ครับพุ้นนะ บอกถึงความอุดมสมบูรณ์เนาะครับ ป่าไม้ สิบ่ได้แกงอีหลีติครับเนี่ย ได้แกงอยู่เด้บางส่งนี่ ต้นใหญ่มัน แต่ว่าแมงบงหลายหลาย อยู่ในหู หม่องเพิ่นไถไว้ มีแต่ต้นผักอีหลอกครับ แต่ว่ามันพันธุ์ใหญ่ มันใหญ่ส่ำนี้ดอกวะ ได้หลายเติบ ที่แกงอยู่แล้วครับนี่ เอ้ย บ่ได้มาเก็บโดนเนาะ นี่ครับ เจียใบบัวบกครับ งามบ่ครับนี่ อันนี้เขาจะเอาไปบอนนะครับนี่ แมงบงหลายแฮง ต้นครับแมงบงเต็มอยู่ พุ้นน่ะ พี่ แมงบง เอ้ย อีหลอกหลายครับ มันยังต้นบ่ใหญ่ นะ มันตั้งต้นน้อยติ มันบ่ซุ่มแม่นซุ่มหลายติ มันขาด หลายอยู่ครับ พุ้นน่ะ มันต้นบ่ใหญ่ เจ้า เอ้ย หลายแฮง แมงบงกับไต่คน นี่เอาที่ต้นมันใหญ่ ต้นนะครับ เสียงแมงบงยาวๆ อยู่ พุ้นน่ะ ผักอีหลอก โอ้ เสียงแมงบงกินใบไม้ เพีย ผักอีหลอก หลายคัก พุ้นน่ะ ต้นนี้ใหญ่ สองเลยครับนี่ เงานี่สองต้น แล้วมันบ่งหลายหลายพุ้นน่ะ เบิ่งแหน่ ยาวยาวอยู่ แต่ย่านแมงบ่งก็บ่ได้กินละ มันกินใบไม้มันครับ มันกินใบไม้ครับ แมงบ่ง พุ้น ผักอีหลอก โอ้ย คนบ่มาขุดไปปลูกมันก็ยั่งเลยครับ ธรรมชาติ คันคนขุดไปปลูกบ้านน่ะ มันจั่งบ่ยั่งนำโคกนำป่าเนาะ พุ้นนะ จะแกงแล้วนี่